นั่งนานๆหมอนรองกระดูกโดนแรงเนี่ยทับกดเบียดตลอดขาดเลือดมาเลี้ยงขาดออกซิเจนไปเลี้ยงท่าที่ดีต่อหมอนรองกระดูกที่สุดคือท่านอนหมอนรองกระดูกไม่ต้องรับแรงกระแทกมากก็ต้องลุกทำอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวระบบเผาผลาญไม่ทำงานแต่หมอกำลังจะบอกว่าถ้านั่งนานๆเกินไปหมอนรองกระดูกเนี่ยค่ะจะเสื่อมกระดูกเองก็พรุนกล้ามเนื้อด้วยนะกล้ามเนื้อเสื่อมสภาพรู้ไหมว่าแค่คุณยืนเนี่ยหน้าท้องคุณจะเกร็งงั้นถ้าเกิดว่าคุณนั่งนานๆกล้ามเนื้อหน้าท้องไม่ได้มีการหดรัดเกร็งตัวอะไรเลยไม่ได้ใช้งานเลยกล้ามเนื้ออย่างหนึ่งคือกล้ามเนื้อตรงสะโพกถ้าคุณนั่งนานๆเกินไปนะสะโพกไม่มีการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อตรงนั้นจะตึงตัวเป็นสาเหตุที่คนแก่ล้มได้ง่ายมากพอลุกขึ้นแล้วล้มได้ง่ายมากเพราะกล้ามเนื้อสะโพกไม่แข็งแรงแล้วกล้ามเนื้อที่อ่อนแออันนึงคือกล้ามเนื้อก้นถ้าคุณนั่งนานๆก้นคุณห้อยเลยค่ะถ้ายิ่งคุณอิ่มแล้วนั่งนะกระเพาะโดนบีบอัดรัดท้องอืดท้องเฟ้อย่อยไม่ดีไม่ใช่วิ่งนะคะไม่ใช่ออกกำลังกายแบบวิ่งปักปักระบบเผาผลาญพังอีกนั่นต้องทางสายกลางค่ะคุณอิ่มมากินพอประมาณก็คือเดินค่ะเดินไปนู่นเดินไปนี่บ้างอย่านั่งแหมะช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารแม้แต่ออกกำลังกายในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของวันเนี่ยผลต่อสุขภาพเนี่ยไม่ดีเท่ากับการขยับเขยื้อนร่างกายในระหว่างวันนะงั้นอย่านั่งให้มันนานเกินค่ะให้มีการเคลื่อนตัวบ้าง